ครับ สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีครับเอ่อตอนนี้เราก็มาอยู่กับ เอ่อในเขาเรียกกันในสวน ที่แบบ ร่มรื่นชุ่มฉ่ำ <laughs> ฝนก็ไปปล่อยครับ <laughs> วันนี้ทาง ทางทางมายากไหมโอ้ผมก็ถามก็มาประมาณเกือบสี่ห้าห้าคนอยู่ตรงไหนนอตรงไหนนอก็โทรหาคุณครูท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็นคุณครูที่โรงเรียนบ้าน
หนองหว้า
หนองหวานะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กันยายน หกสี่ ท่านจะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน หกสี่ นะครับอันนี้ท่านคือใครยังไงนะครับ มารู้จักคนโนนสูงบ้านเองอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านก็เป็นปูชนียบุคคล ซึ่งสั่งสอนลูกหลาน คงจะหลายปีแล้วครับ จะดูว่าท่านมีลูกหลานหลายไหมบรรจุมาอะไรยังไง อายุท่านเท่าไรตั้งแต่ที่บรรจุมาตั้งแต่สอนมากี่ปียังไง เดี๋ยวพบกับท่านนะครับ สวัสดีครับคุณครูครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณครูแนะนำตัวเองให้พี่น้องมาเองฟังหน่อยครับชื่อเสียงเรียงนามอยู่ก็ได้ยังไงอ้าวครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ ศิวพรคงแก้วค่ะ
ครับ
คือ คุณครูในโรงเรียนแล้วก็เด็กน้อยก็จะเรียกว่าครูตึง
ครูตึง
อ่า <laughs> ค่ะครูตึง
อ่าโอเคครับ
อ่าเริ่มตอนนี้สอนอยู่บ้านหนองหว่า
น้องว่า
อ่าบ้านหนองหว่าประชาสรรค์
อืม
ก่อนหน้านั้นเล่าเลยนะ
ครับ
อ่าก่อนหน้านั้นบรรจุครั้งแรกเลยก็กาโรงเรียนบ้านท่านนคาม
อ่ะได้ถามถึงกันอยากคุณครูเป็นคนพื้นเพกันไหนก่อนครับ
คนก็นี่แหละค่ะคนหนองกันงานี่แหละ
คนหนองกันงานเลย
ค่ะคนโนนสูงนี่แหละค่ะ
แล้วก็ขอโทษ
จารย์ถามเลยดีกว่านะ
เกิดเกิดเกิดช่วงวันที่วันที่
เกิดวันที่สิบหกพฤศจิกาสองพันห้าร้อยสามค่ะ
สองพันห้าร้อยสามก็ใครเกิดสองพันห้าร้อยสามก็จะมาเกษียณปีนี้เกือบทุกคนไหมยกเว้นใน
ค่ะ สองพันห้าร้อยสามต้องปีที่แล้ว
อ๋ออาจารย์ได้
แถมค่ะค่ะ
ได้แถมอ๋อแต่มามาเกิดมาพ่อคนเกิดปีศูนย์สี่
ใช่ค่ะอืมการถามก็ได้ค่ะอืม
อ่าสองพันห้าร้อยสี่ครับ แต่นี่ <laughs> แต่นี่ก็คุณพ่อคุณแม่ชื่ออะไรขอโทษ
พ่อสมดีคงแก้ว
สมดีคงแก้ว
แม่มณีคงแก้ว
แกยังมีชีวิตอยู่
เสียชีวิตทั้งคู่แล้วค่ะเสียชีวิต
อ๋อ ก็เป็นคนก็นี่ก็ชาวบ้านก็เป็นคนเกิดอยู่ก็นี่เลยเกิดมาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
น้อยๆเรียนหนังสือเรียนกันไหนครับท่าน
เรียนโรงเรียนบ้านหนองหวานี่แหละค่ะ
เรียนน้องว่าก็ตั้งมานานแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เรียนก็ตั้งแต่จบปหก
อ่าปปเจ็ด
ปเจ็ดแต่ก่อนมีปเจ็ดเนาะปหก
อืม ใช่ปเจ็ด รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสองค่ะ
ปเจ็ดที่ก่อนจะหมดรุ่น
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็พอจบปเจ็ดไปเรียนนะต่อ
ก็ไปเรียนศรีธานีค่ะ
ศรีธานี
ถึงมมศสาม
เพื่อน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 ในประถมมัธยมช่วงนั้นมีใคร ยังรู้จักยังพูดคุยติดต่อหรือว่ารู้จักใครเดิมที่ยังจำแบบ
ป
ติดตาถึงใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็มีค่ะ ก็มีนี่เพิ่งเกษียณไปก่อนนี่ก็มาหากันไปมาหาสู่กันนี่
มาอ๋อยังไปมาหาสู่กันอยู่
อืมเขาก็ได้ดิบได้ดีเป็นสอสรรพสามิตนะคะ
อ๋อหลายคน
อืมเป็นหัวหน้าเป็นผอสอ
อืม
อืมก็เรียนด้วยกันก็นี่แหละค่ะเรียนอ่าหนองหว่าเรียนศรีธานี
อ๋อหว่าศรีธานี
แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ไปเรียนติมมศสี่มศห้าก็บุรีรัมย์พิทยาคม
บุรีรัมย์พิทยาคม
ค่ะ
อืม
แล้วก็เรียนปกสสูงบุรีรัมย์พิทยาคมเอก
ไปเรียนครูก็นุ่น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
พอดีมีพี่สาวอยู่นั่นก็ไปอยู่กับพี่สาว
อ๋อไปอยู่กับพี่เอกอะไรครับเอก
เอกตอนนั้นเอกภาษาอังกฤษค่ะปวสสูงเอกภาษาอังกฤษ
อ๋อจบภาษาอังกฤษเพียว
ค่ะ
อ่าแต่แต่ก่อนเป็นครูวุฒิครูใช่ไหมเขาเรียกปบไหมครับ
ใช่ ไม่ตอนนั้นเป็นครูปกสสูงบรรจุ
อ๋ออ๋อไม่ใช่ครับอ๋อปกศสูงปกศสูงก็รู้ปริญญาไอปริญญา
ครั้งแรก ค่ะ ปกส
ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง
วิชาชีพชั้นสูง
อ๋ออะไรประมาณนี้เนาะ
วิชาการศึกษาชั้นสูงอ่าไม่ใช่วิชาชีพอืม
อ่าอ่าอ่าวิชาชีพมาคนละอันแต่นี่ก็มาสอบบรรจุเลยหรือว่าเรียนต่อปตรีก่อน
ใช่ ไม่สอบบรรจุค่ะสอบบรรจุก็รอบรรจุ
อืม
ก่อนรอบรรจุก็ไปเป็นครูสอนโรงเรียนเอกชนโรงเรียนปานพันธ์วิทยา
จังหวัด
กรุงเทพอะค่ะ
อ๋อ
ตรงแถวลาดพร้าวอะค่ะ
อ๋อ
ปานะ
อยู่หลายปีไหมครับ
ปา อยู่แปดเดือน
แปดเดือน
แล้วก็กลับมาบรรจุครั้งแรก
ลาออก
ค่ะ
อ่ามาสอบไปก็บ้านเอง
ใช่สอบไว้แล้วเดี๋ยวก็ยังไงก็กะว่าเออเดี๋ยวก็เรียกบรรจุดอก
อืม บรรจุครั้งแรกโรงเรียน
บ้านคล้านนคลาม
บ้านคล้านนทาม
อำเภอโนนสูงนี่แหละค่ะ
ตอนนั้นผอคนแรกคืออะไรจำได้ไหม
เอ่อปลาลบปรารถนาสันติสุข
โอ้ยแต่ก็จะจำได้ <laughs> ตอนนั้นเราก็เป็นครูใหม่ๆเป็นครูใหม่ๆอายุประมาณเท่าไหร่ยี่สิบ
<laughs> แต่ นี่ ยี่สิบค่ะยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดนี่แหละแถวนี้แหละ
เนี่ย
อ่า
เอ้าเอาตอนนั้นเออไม่ใช่ปริญญาตรีเนาะมันก็แค่ประมาณนี้ก็จะสอนผู้ได้ตอนนั้นก็เด็กน้อยหลายไหมครับเด็กน้อย
ใช่ค่ะ ค่ะ เล็กน้อยสองร้อยกว่าคน
ก็ถือว่าเยอะนะใช่ไหมแต่ก็
อืมร้อยร้อยกว่าหรือสองร้อยแถวนี้แหละค่ะไม่เกินนี่ดอก
นี่ แสดงว่าอ่าประชาแสดงว่าโรงเรียนนี่ก็
อืม ก็จะมีเท่าเท่านี้อะค่ะไม่ได้มากไปกว่านี้
แต่ก่อนมาเท่าไหร่
อ๋อต่อแต่ก่อนหลายเจ็ดแปดร้อยค่ะแต่เดี๋ยว
จริงอ่ะ
ชิง
ยังก็มัธยมเรียนมัธยมอันนี้อันนี้ประถมหรือมัธยมเลยใช่ไหมรวม
ค่ะ ก็ ค่ะตอนนั้นเจ็ดร้อยกว่าน่ะเราก็
ประชากรหลายเนี่ยหรือยังไง
ตอนนั้นเขายังไม่มีใครไปเรียนศรีธานีไม่ไปเรียนในเมืองไม่ไปเรียนไหนการคมนาคมยัง
อ๋อ
ยังยังไม่สะดวกอย่างเดียวนี่ไงค่ะ
ตัวแปรอยู่ตรงคมนาคมนี่เองเนาะ
ใช่ ใช่พอ
ก็ก็โรงเรียนใหญ่เห็นตึกงามหลายมีตึกมีอะไรที่โดดเด่นเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ก็ก็เรียนตอนนี้ก็ให้สอนเฉพาะอังกฤษอย่างเดียวหรือว่า
ตอนแรกไม่ค่ะตอนแรกตอนตอนต่อมาเราเรียนปตรีเนี่ยเราเรียนเอกประถมแล้วค่ะ
เรียนประถมไว้แล้ว
เอกประถมเฉยๆไม่ใช่เอกประถมใหญ่ค่ะเอกประถมเสร็จแล้วก็พอมาเรียนมาสอนกันนี่เขาก็ให้สอนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะเพราะว่าครูอังกฤษเขาก็มีอยู่แล้ว
อ๋อเอกประถม อืม อ๋อ
อ่าครูครูที่เราย้ายมาแทนนั้นเขาย้ายไปอนุบาลจริงๆแล้วจากจากบรรดานะมีชื่อไปอยู่อนุบาลเดือนหนึ่งอนุบาลในเมืองแต่ว่าตัวไม่ไป
อ๋อ
ตัวไม่ได้ไม่ต้องไป คือพี่เขา พี่เขาให้เปลี่ยนเลย โดยที่ตัวเองไม่ได้เขียนย้ายนะ คือเซ็นชื่อแก๊กเดียว เขาวิ่งเต้นเปลี่ยนให้
<laughs> อ๋อก็อยากได้เพราะบ้านก็อยู่ในเมืองประมาณนี้อ่าขอสับเปลี่ยน
น้อง คือเขา ใช่ เขาอยากไปในเมืองเราจะได้สับเปลี่ยนไง
อ่า
ค่ะเราก็ถือว่าเป็นโชคอีกแหละที่ได้ย้ายมา
บางที โชคดีอยู่โอเค
อืม
ไม่ลำบาก
จ้ะ ไม่ลำบาก ถือว่าเป็นโชคอีก
<laughs>
แต่ว่าจริง ๆ บ้านด่านหนองหว้าก็ใกล้ ๆ กันนะ ทำงานก็สนุกเหมือนกัน
อ๋อ ใกล้ๆกันก็อยู่กลุ่มเดียวกันนะเนาะ
จ้ะ ใช่ ทำงานก็สนุก ที่จริงแล้ว เอ๊ะ เราจะย้ายไปทำไม ยังนึกอยู่
อืม
ครูบ้านด่านก็ "จะย้ายทำไม แกไม่อยากอยู่นี่" อะไรนี่แหละค่ะ <chuckles>
<laughs> อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีเนาะเราก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอก
ใช่ค่ะใช่ใช่เราไม่อะไรมากมายหรอกค่ะ
อ่า อย่างน้อยก็เปลี่ยนบรรยากาศรู้จักเล็กน้อยมาขึ้นเพื่อนครูก็มากขึ้น
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
มอง อยู่ใกล้บ้านได้อาจจะดูแลสวนไร่นา
อืม ใช่ค่ะ มีเวลาดูแล
แต่นี่ในในพอมาอยู่หนองหว่าในวันวันหนึ่งเรา ได้ข่าวว่ามีสวนสวยไปแวะทำสวนก่อนไหมหรือไปโรงเรียนแต่เช้าไปทำอะไรบ้างลองลองฟังในแต่ละวัน
<chuckles> ไปแต่ละวันตอนเช้า
ไปตื่นมาก็
อืม ก็ไม่ ก็ตื่นมาก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่ ไม่อะไรหรอกค่ะ วันไหนขี้เกียจเราถึงจะ เราจะโดน ดูนู่นดูนี่ แต่ถ้าปกติก็จะไปทำงานเลย
อ่า ไปเลย
จ้ะ ไปทำงานเลย ตอนเย็นถึงกลับมาค่อยมาเดิน
ครับ อ๋อสอนก็สอนปกติเย็นก็กลับมา
ใช่ ค่ะ
เย็นก็มาอาจจะมาดูสวนดูไร่ดูนาเอ้ยไม่มีไม่มีนาเนาะมีแต่สวน
อืมค่ะบางที มีแต่ว่าไม่ได้ไปดูหรอกค่ะ ไม่เคยได้ไปดูมันไกล
เขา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 จ้างเอ้ยให้เขาจ้างให้เขารับจ้าง
อาใช่ให้เขาทำค่ะ
ความภูมิใจของการเป็นครู ที่ผ่านมาเนี่ย อะไรเป็นจุดจุดจุดอะไรจุดไฮไลท์จุด จุดประทับใจอะไรไปเนาะจุดประทับใจและจุดไหนซึ่งมันรู้สึกว่ามัน
อืม
มันยังจะเกษียณน่ะมันยังแก้ไม่ได้ถ้าหันมีโอกาสก็จะไป แก้มันอะไรเงี้ยเราลองหาจุดที่
ประทับใจเหรอคะ
ประทับใจของเองด้วยตั้งแต่ตั้งแต่บรรจุมา
เอาเอา เอาประทับใจก่อนเนาะประทับใจก็คืออย่างน้อย
ครับ
ๆ อะค่ะ เราค่อนข้าง ถึงเราจะเข้มงวด แต่ แต่พอถึงเวลาจริง ๆ ผลมันก็โอเคนะคะ เด็กน้อยเขาก็ เขาก็เหมือนเขารู้ เขารู้ ก็ยังมีคนที่รู้อะไรควรอะไรไม่ควรมากขึ้น
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวนี้มันยากเนาะ
ก็มีสื่อเทคโนโลยีทำให้
อืม ค่ะ
มันไม่ค่อยสนใจเรียนเท่าไหร่
แล้วก็เขาก็
บางที
อันนี้มันเป็น ก็ภูมิใจกับเด็กน้อยอะค่ะ เขา หลายคนก็มีงานทำ
ที่ผ่านมาเนาะแต่ก่อนสื่อต่างๆไม่ค่อยนี่เนาะ
อาใช่ค่ะหลายคนก็มี ใช่ค่ะ
เด็กน้อยส่วนใหญ่จะมุ่งมานะเรียนช่วยเหลือพ่อแม่เขาแค่เนี้ยเนาะ
ค่ะ อืมใช่
แสดงว่าภูมิใจในที่เด็กน้อยมีงานทำที่ผ่านมาเด็กน้อยเคยไม่แวะมาสวัสดีที่กงที่เก่ามีอยู่เนาะ
อืม อ๋อมีค่ะมีอา มาบางทีก็เอา
ครูครับครูจำผมได้ไหมอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ เรียกทัก "ครู ครู ครูครับ ครูครับ" เจอ เจอ "หวัดดีครับ" บางทีก็
<laughs>
บางทีก็กลับมาเอาเค้กมาให้วันเกิด งี้บางทีก็มาวันครูก็มาไหว้กับบ้าน
อืม
จ้ะอันนี้ก็มี
อ๋อ แต่
แล้วที่สำคัญคือถึงเราจะเข้มข้น
ภูมิใจ
แต่ว่าเรา เราก็จะบอกตลอดอะค่ะว่า บนความจู้จี้คือความจริงใจ ให้เรารู้ไว้
ครับ
เดี๋ยวเราโตขึ้นเราก็รู้ดอก ตอนนี้เราไม่รู้ไม่เป็นไร
อืม
อืม
มีลูกมีเต้าเนาะมีครอบครัวมีงานทำเป็นเงินเป็นตัวโอ้นึกถึงครูบอกครูกล่าวเด้ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ย อ่าอย่างลูกศิษย์ก็ยัง ลูกศิษย์ที่เป็นอาจารย์อยู่กับนั่นก็ ก็ยังบอกเลยแบบ อืม เขาก็ เขา เขาก็จำได้อะว่าครูเข้มข้น
ครับ อืม
อือฮึ
อันไหนสิ่งไหนสิ่งยังอยากจะทำ เช่น ว่าจะทำมันไม่ได้ทำสักที มันเรามัน ถ้ามีโอกาสก็จะอยากไปทำมันให้สำเร็จเคยมีเคยคิดอย่างนี้
คิดว่าตัวเองทำแล้วนะคะ ไม่คิดว่าไม่มีอะไรที่ไม่ได้ทำ
อ๋อไม่มีห่วงแต่ไม่ห่วงงดอ่าจะอะไรไปคิดกับ
จ้ะ ไม่ห่วง จ้ะ ไม่ต้อง
คือถ้าคิดจะทุกข์เนาะ
ใช่ไม่ต้องเอา
อ่า มันต้องวาง
ทุกข์ในอนาคตมาทุกข์ <chuckles> ใช่ค่ะใช่ใช่อืม
<laughs> ปล่อยวางเอ้าคิดอย่างนี้ดีครับชอบชอบเห็นด้วยครับ
ค่ะ
มันก็ อ่า มีอะไรจะฝากทางรายการนะครับมีอะไรจะบอกถึง เพื่อนครูเพื่อนผู้บริหารหรือนักเรียนที่ยังอยู่บ้างครับลองฝากบอกเพื่อนๆพี่น้อง
อา
อ่าถึงเพื่อนครูก็ได้ถึงผู้บริหารหรือ อ่าแล้วแต่จะคุย
เพื่อน อ๋อ เพื่อนครูเขาก็ทุกคนล้วนมีความสามารถค่ะ แต่มันมีอะไรแตกต่างหรือไม่แตกต่างแค่นั้นเอง
อืม
ทุกคนมีจุดเด่นและจุดด้อยอันนี้
อ๋อ จุดเด่นจุดด้อยต่างกัน
ใช่ ป ปัจจัยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นขอ
ไม่เหมือนกัน
ก็ทุกคนก็ขอให้ทำงานเต็ม เขาก็ทำงานเต็มที่อยู่แล้วล่ะค่ะ
อืม
แต่ว่าสำหรับตัวเองเนี่ยก็คือทำงานบางเรื่องเราอาจจะไม่พอใจทำ เราก็ใช่รักฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานี่แหละค่ะ
ครับ
พอใจทำ อ่า แข็งใจทำ เต็มใจทำ
<laughs>
แล้วก็ตั้งใจทำอะค่ะอืม
โอเค
แค่นั้นแหละ ส่วนการใช้ชีวิตก็ ไม่ต้องให้มันซับซ้อนหรอกค่ะใช้ชีวิตง่ายๆ
ครับ
อะไรมัน มันมีธรรมชาติของมันเป็นยังไงก็ปล่อย ก็ปล่อยไป เราก็ทำให้มันดีที่สุด เดี๋ยวมันก็ดูแลของมันเองแหละ
ครับ
จ้ะ
ฝากบอกถึงลูกๆที่ผ่านมาหรือกับปัจจุบันก็ได้เล็กน้อยที่ลูกศิษย์เราที่ผ่านมา
อืม อา
หรือกับปัจจุบันก็ได้
ปีนี้ครูอุตส่าห์ตั้งใจว่าครูคงจะเต็มที่กับพวกเราก่อนที่ครูจะเกษียณ แต่ที่ไหนได้ครูได้ซ้อม ห่างนักเรียนมาตั้ง สี่ห้า เดือนนะ ซ้อมห่างเลย
อืม
อืม แล้วครู ครูคิดว่า คงจะคิดถึงพวกเราอะ แต่พวกเรายังไงก็ตามฝากนักเรียนนะ นักเรียนให้ ให้มีความกล้าอย่างมีสติ เดี๋ยวเราก็จะผ่านมันไปได้
อืม
ทำอะไรก็ตามให้เรามีสติสำคัญที่สุด ไม่ว่าเราจะเป็นคนยุคไหนสมัยไหนไม่เคยเปลี่ยนแปลง สติสำคัญที่สุด
อืม โอเค
ใช่ไหม
<laughs> ครับวันนี้ก็เราก็เต็มอิ่มครับคุณครู ศิวพรคงแก้วชื่อเล่นชื่อครูปูตึงนะครับ จากวันนี้วันที่หกกันยายนหกสี่ครับจะเกษียณอายุราชการอีกสี่วันข้างหน้านี่ครับ
อืม
วันนี้วันอาทิตย์นะก็มาชมสวนมาชมบ้าน ร่มรื่นมากครับ วันนี้ก็ เอ่ออิ่มเอิบครับ อ่าเมื่อกี้คลิปถัดที่เราก็ไปเดินดูสวนรู้สึกว่า
ขอบคุณ
รู้สึกว่ามัน ถ้าใครได้เห็นนะก็คงถ้ามีโอกาสก็ปลูกต้นไม้เหมือนอาจารย์เลยก็ได้เพราะว่า ก็จะจะพูดยังไงล่ะตรงไหนวางไว้ได้ปลูกปลูกปลูกแล้วมันไม้มันจะเป็นพี่เลี้ยงซึ่งกันและกัน
อืม
อ่ามันคงคงดีครับแล้วก็ชีวิตท่านก็คงจะอยู่อ่าด้วยความสงบนะครับเย็น ไปถึงเวลาไปวัดก็ไปวัดบ้างทำบุญทำทาน
ใช่อ๋อส่วนใหญ่ไปค่ะ ส่วนใหญ่จะไป
เนาะ ทำที่นี่ถ้าเกิดมีโอกาสถ้าเกษียณแล้ว เขาอาจจะเออชาวบงชาวบ้านอาจจะไปให้เป็นกรรมการอันนู้นกันนี่รับไหมหรือว่าไม่ค่อยอยากไปพอเป็นคนเรียบๆเนาะไม่อยากไปวุ่นวายกลัวเครียด
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ อยู่โรงเรียนเครียดพอแล้ว
<laughs> อยากเอาชีวิตแบบสบายๆบ้างอ่าเพราะว่า
ใช่ค่ะมีชีวิตของเราไม่ต้องแบกอะไร
เพราะว่าครู เพราะแบกมามานานแล้ว <laughs> อยากจะแบบพักผ่อน
ใช่ค่ะอืมค่ะ
สมองบ้างโอเคครับ
ใช่
อ่าวันนี้ก็ขอบคุณคุณครูศิวพรแก้วหรือครูติ๋มอ่าสำหรับรายการของของเรานะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
อา ขอบคุณอาจารย์เหมือนกันค่ะอืม
ครับขอบคุณครับท่าน
อืม